ทุกท่านเคยสังเกตไหมครับว่าตอนช่วงหน้าแล้งนี้นะครับศัตรูพืชส่วนมากจะไม่ค่อยรบกวนต้นพืชของเราเลยครับ ต้นพืชของเราจะติดดอกออกผลง่ายๆและติดดอกออกผลดกเลยครับศัตรูพืชไม่รบกวนเพราะอะไรครับเพราะว่าหน้าแล้งศัตรูพืชจะไม่ค่อยขยายพันธุ์นั่นเองครับไม่ว่าจะเป็นมด เพลี้ยหนอนแมลงต่างๆจะไม่ค่อยเข้าใกล้หรือว่ารบกวนต้นพืชของเราเลยครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะควบคุมศัตรูพืชและป้องกันศัตรูพืชนะครับลองใช้น้ำยาสูตรนี้ฉีดพ่นไปเลยครับ สวัสดีครับทุกท่านเลฟทีช่องวิถีไทย p.channel นะครับผมเคยบอกสูตรนั้นสูตรนี้และอีกหลายๆสูตรในการทำน้ำยาในการไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชนะครับทำไมผมถึงต้องบอกหลายๆสูตรเพราะว่าบางบ้านนะครับอาจจะไม่มีวัตถุดิบในการทำน้ำยาปลอดสารพิษซึ่งผมได้นำเสนอสูตรน้ำยาปลอดสารพิษมาหลายคลิปแล้วนะครับและในวันนี้ผมจึงมีแนวทางในการลดต้นทุนในการทำน้ำยาในการไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชในสวนพืชผักของเราและได้ผลดีมากอีกหนึ่งสูตรเลยนะครับโดยใช้สิ่งนี้กันเลยครับมะกรูดทุกบ้านส่วนมากจะมีนะครับมะกรูดไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชได้อย่างไรในมะกรูดจะมีน้ำมันหอมระเหยซึ่งน้ำมันหอมระเหยจะอยู่ที่เปลือกของมะกรูดเดี๋ยวดูกันนะครับผมจะบีบให้ดู เห็นไหมครับมันๆที่ผิวของมะกรูดนะครับคือน้ำมันหอมระเหยไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชได้ผลดีเลยครับและด้านในผลของมะกรูดนะครับจะมีกรดของส้มกรดของส้มเมื่อศัตรูพืชโดนเข้าไปนะครับอาจถึงตายได้เพราะฉะนั้นในมะกรูดหนึ่งลูกจึงสามารถไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชอย่างเช่นมด เพลี้ยหนอนและหลายชนิดนะครับและแมลงและหลายชนิดจะห่างไกลจากต้นพืชของเราด้วยมะกรูดเลยครับ เมื่อเรามีผลของมะกรูดภายในบ้านของเรานะครับหรือว่าเราหามาได้เราจะมาหั่นมะกรูดเลยครับ เราหั่นมะกรูดเสร็จเรียบร้อยแล้วเรานำใส่ครก และตำเลยครับ ถ้าใครไม่อยากตำนะครับจะนำไปบดละเอียดก็ได้เหมือนกันนะครับ เมื่อเราตำมะกรูดจนพอแหลกแบบนี้แล้ว เราจะใช้ร่วมกับน้ำเปล่าอีกจำนวนหนึ่งลิตร และเราจะมาใช้สารจับใบเป็นส่วนผสมเพิ่มเลยครับคือน้ำยาล้างจานเราจะใช้น้ำยาล้างจานประมาณหนึ่งช้อนชานะครับ แล้วเราคนทุกอย่างให้เข้ากันแบบนี้เลยครับ ก่อนที่เราจะนำน้ำยาสูตรนี้ไปใช้เราจะต้องทำการกรองก่อนนะครับ ในการฉีดพ่นเราจะกรองน้ำยาสูตรนี้นะครับใส่ถังฉีดพ่นเลยครับ ทุกท่านเคยสังเกตไหมครับว่าตอนช่วงหน้าแล้งนี้นะครับศัตรูพืชส่วนมากจะไม่ค่อยรบกวนต้นพืชของเราเลยครับ ต้นพืชของเราจะติดดอกออกผลง่ายๆและติดดอกออกผลดกเลยครับศัตรูพืชไม่รบกวนเพราะอะไรครับเพราะว่าหน้าแล้งศัตรูพืชจะไม่ค่อยขยายพันธุ์นั่นเองครับไม่ว่าจะเป็นมด เพลี้ยหนอนแมลงต่างๆจะไม่ค่อยเข้าใกล้หรือว่ารบกวนต้นพืชของเราเลยครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะควบคุมศัตรูพืชและป้องกันศัตรูพืชนะครับลองใช้น้ำยาสูตรนี้ฉีดพ่นไปเลยครับ กลิ่นของมะกรูดน้ำมันหอมระเหยและกรดของส้มที่อยู่ในผลของมะกรูดนะครับจะช่วยในการไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชและยังป้องกันศัตรูพืชได้ผลดีที่สุดเลยครับ และคลิปนี้ถ้าท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับ ในการใช้น้ำยาสูตรนี้นะครับเราจะฉีดพ่นตอนช่วงเย็นถึงพลบค่ำเพราะว่าน้ำยาสูตรนี้จะติดที่ใบพืชทนนานเลยครับและน้ำยาล้างจานซึ่งเป็นสารจับใบจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของน้ำยาสารชีวภาพสูตรนี้ให้เพิ่มประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ช่วงร้อนๆและช่วงฤดูแล้งแบบนี้นะครับแมลงศัตรูพืชไม่ค่อยมารบกวนต้นพืชเราจึงแค่ควบคุมและป้องกันโดยการใช้น้ำยาสูตรนี้ฉีดพ่นอยู่เป็นประจำเลยครับ ในการฉีดพ่นไปที่ต้นพืชนะครับเราจะฉีดพ่นทุกๆเจ็ดวันเพื่อควบคุมแมลงและกำจัดศัตรูพืชไปพร้อมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นมดเพลี้ยหรือว่าหนอนแมลงต่างๆนะครับจะไม่เข้าใกล้ต้นพืชของเราเพราะว่าต้นพืชของเรามีสารป้องกันนั่นเองครับ และคลิปนี้ผมหวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์ในการใช้สารชีวภาพ ซึ่งเราทำได้เองประหยัดต้นทุน ลดรายจ่ายในครัวเรือนของเราสูตรนี้นะครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ จากวิถีไทย p.channel ครับผม น้ำยาสูตรมะกรูดไล่กำจัดแมลงศัตรูพืชได้แล้วนะครับ ยังป้องกันมดแมลงศัตรูพืช มด เพลี้ยหนอนแมลงต่างๆ ให้ห่างไกลจากต้นพืชเราได้ผลดีที่สุดเลยครับ